ก่อนฮะ นี่นะครับโปรแกรมโปรแกรมอย่างนี้นะครับ อ่าเรารอรอโปรแกรมรันก่อน โอเคครับ มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ หน้าโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับโปรแกรมเปิดแล้วคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่การต่อเชื่อมเครื่อง นี่ฮะ เราต้องมาเข้าที่ อ่า line A ฮะตรงนี้ครับเข้ามาซูมใกล้ๆกันนะครับ line A ใช่ line A เข้าไปหา ที่ตัว แล็ปท็อปด้านนี้ครับ อ่ามาตรงด้านนี้นะครับเป็น line line เข้าครับ ไลน์หนึ่งโอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ก็มาที่อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เลี้ยงไฟก็มาต่อที่อะแดปเตอร์เลี้ยงไฟนะฮะตรงนี้ นี่ครับ ครับนะครับเป็นอะแดปเตอร์เลี้ยงไฟ ให้เสียบเข้าไปเลยครับโอเคครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับมามาส่องด้านหน้าเลยครับ นะฮะตอนนี้เครื่องกำลัง run เข้าทำงานคือตอนนี้ทุกอย่าง connect แล้วอ่ะมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ถ้าเวลาต่อต่อเครื่องต่อแล้วใช่ไหมฮะ ก็ วิธีการต่อเบื้องต้นก็จะก็จะเป็นแบบนี้ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ขั้นตอนการนำเพลงเข้าใช่ไหมฮะเนี่ยฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็มาที่ อ่า โปรแกรม ตรงนี้นี่คือตัวตัวที่เราเอาเพลงเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็คือให้มาที่ ตัวนี้ครับ โอเคครับ ให้คลิกขึ้นมาแล้วก็ไปที่เดสก์ท็อป โอเคคราวนี้ เราจะนำเพลงเข้า โดยการที่เราจะเอาเอา My Hotel เข้าไปใช่ไหมฮะก็ Copy ที่ My Hotel เนี่ยฮะลากไปเลย อ่าครับใช่ลากไปเลย วาง เข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ โอเคครับ นี่คือการนำเพลงเข้าครับ โอเคเดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บนึงก็คราวนี้ก็ อ่าขั้นตอนของการนำเพลงออก นำเพลงออกก็คือเอาตัวนี้ ไปที่เราจะเอาออกแล้วก็กดตัวนี้ครับกดกดที่มุมสุด แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ เนี่ย ครับ อ่าออกไปแล้ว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 เนี่ยครับ ก็คือจะเหลือโฟลเดอร์เดียวที่เราใช้งานคือตรงนี้โอเคนะครับขอบคุณครับ มาถึงขั้นตอนการใช้เครื่องนะฮะเริ่มจากเราจะใส่หูฟังเพื่อจะจะฟังเพลงก่อนอ่าโอเคครับ ตอนนี้หูฟังเราใส่แล้วนะฮะอันนี้เป็น volume หูฟัง ใช่ ส่วนตัวนี้ไม่มีอะไรครับตัวนี้เป็นเป็น balance เฉย balance ซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนไลน์ไมโครโฟน แค่นั้นนะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัว fetching ตัวตัวตัดเสียงเพิ่มเสียงโอเคครับ วันนี้มาถึงการขั้นตอนการเอาการเล่นเครื่องจริงคราวนี้ เราก็จะไปที่ My Hotel กดไปที่ My Hotel ใช่ไหมแล้วก็ให้กดเอาใหม่นะครับเอาใหม่ อ่ะเริ่มใหม่ เนี่ยฮะมาที่ My Hotel แล้วก็มากดตัวนี้หนึ่งที ครับครับ มันจะเข้าไปในจอละเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ นี้เราก็เลือกว่าจะเล่นเพลงไหนอ่ะสมมติว่าเราเล่น Deep House ในตอนเย็นก็ให้มาโหลดตัวนี้ ครับ ให้มาโหลดตัวนี้ ครับเพลงก็จะเข้าไปพร้อมเปิด ซูมไปตรงนี้ครับอ่าโอเคครับเนี่ยครับ พอเสร็จแล้วก็ให้ มาเปิดเพลงตัวนี้ ครับ พร้อมกันพร้อมกับดันสไลด์ ครับเปิดเพลงพร้อมกับเอาสไลด์ขึ้น ตอนนี้เสียงออกแล้วนะฮะฟังหน้าตู้ได้ เนี่ยครับ โอเคครับเสียงออกแล้ว เนี่ยฮะ เป็นปกติของลายนะฮะลายนี้คือเสียงออกถ้าถ้าปิด และถ้าเอาเสียงลงก็คือเสียงจะหายถ้าเกิดดันก็คือเสียงจะขึ้น อันนี้คือลายลายหูฟังนะฮะที่ตอนนี้เราใช้เราไม่มีเราไม่มีลำโพงใหญ่เราเลยต่อจากหูฟังก่อนนะฮะ โอเคออกออกออกปกตินะฮะแล้วถ้าปิด ให้มาปิดอีกตัวหนึ่งครับให้มาปิดตัวนี้ โอเค ตอนนี้ก็มาที่หน้าจอครับเราจะเอาเพลงสมมติว่าหนึ่งอันนี้อยู่ข้างซ้าย เราจะเอาเพลงลงข้างขวา แล้วก็ใช้ตัวเดิมมากลับมานี้นี่ ไว้ที่ปุ่ม search หมุน
รบกวนช่วยลูกค้าโยนกระเป๋าที่รถ
โอเคครับแล้วก็มากด โหลด ที่ deck B เมื่อกี้ deck A นะอันนี้ deck B โอเค แล้วก็ไปเพลงจะเข้าไปในหน้าจอข้างฝั่งนี้
รบกวนทำเตรียม
โอเคครับเราก็จะมาดูว่า เวลาเปิดจริงเราจะต้องเอาสไลด์ข้างนี้ลง เพื่อจะเอาสไลด์ channel ที่สองมันจะมีหนึ่งกับสองที่เราใช้หนึ่งคือตัวนี้สองมันจะมีเลขกำกับนะฮะเอาสองขึ้น แล้วก็ มาเปิดเพลง ครับ นะเพลงก็จะเข้ามา โอเคครับการทำงานเครื่องก็มีแค่นี้นะครับการเปลี่ยนเพลงแต่ถ้าเกิดสมมติในกรณีที่คุณต้องการเปลี่ยนเพลงเลย
แม่บ้านวอสองค่ะรบกวนเซ็ตเบ
ก็คือ คือถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนเพลงเลยใช่ไหมครับก็จะก็จะใช้ ตัวนี้ เลื่อนเลื่อนลงมาปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเพลงจะเพลงที่เราเปิดตอนแรกมันก็จะถูกทับไปเลยเพื่อจะเป็นเพลงใหม่ อ่าโอเคครับ ที่เราเสียบแจ็คโฟนเข้าไป ซ้ายขวา ครับ แล้วส่วนตัวนี้ จะเข้าไปที่มิกเซอร์ใหญ่เพื่อจะออกตู้ลำโพง แต่ตอนนี้เราไม่มีตู้ลำโพงใหญ่นะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับการจบการ สอนเพียงแค่นี้ครับ นี่เป็นการต่อเครื่องของ อ่า เกาะช้างนะฮะ น้องฟิล์มเกาะช้างนะนี่คือการต่อเครื่องครับนี่ครับ จากการที่สอนนะฮะนี่นี่คือใส่อะแดปเตอร์ น้องได้ต่อ connect adapter แล้วแล้วก็ต่อเข้าเครื่องเล่นแล้ว คราวนี้เปิดโปรแกรมเลยครับ ครับ double click ครับ ใช่รอแป๊บนึงครับ โอเคครับ เปิดโปรแกรมมานะเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะตัวที่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่อง เปิด power เครื่องก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ เราก็มาดูหน้าโปรแกรมครับ ตอนนี้รอโปรแกรม connect กันนะฮะ ครับ ตอนนี้โปรแกรม connect แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อลายหูฟัง โอเคครับ เพื่อจะเช็คเพลงเวลาออกหน้าตู้ครับผม คราวนี้ก็นำเพลงเข้าเลยครับ นี่คือการใช้งานจริงนะครับ ครับ ตอนนี้น้องน้องฟิลเอาเพลงเข้าแล้วนะครับ กดโหลดครับไปเพลงเข้าเรียบร้อยเข้าข้างหนึ่งโอเคครับ เพลงครับ อาดันสไลด์ด้วยครับ แล้วก็เปิดลายหูฟังครับว่าตอนนี้เรายังไม่ต่อหน้าตู้ อ่าเห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะ ตอนนี้เสียงออกเรียบร้อยแล้ว น้องน้องฟิล์มก็จะไปเลือกอีกข้างหนึงครับ เป็น DAC B นะครับ ครับ ตอนนี้เขาจะไปเลือก DAC B แล้ว DAC A เล่นอยู่นะครับ โอเคครับ ปิดปิด DAC ปิด DAC A ก่อนครับ ปิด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  DAC A ก่อนครับ โอเคครับ ใช่ แล้วก็มาเปิด DAC B ครับ โอเคครับ เปิดลายหูฟังด้วยครับ อ่า โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็นี่คือการทำงานทั้งหมดของเครื่อง แล้วก็เหลือการต่อออกจากออกต่อต่อเครื่องออก ตอนนี้ต่อออกจาก ลำโพงนะฮะ ไปจากเครื่องไปที่ลำโพงครับ นะฮะเราจะเข้าที่ซ้ายขวาแจ็คนะครับ ส่วนตัวนี้ตรงปลายนี้ก็จะเอาไปเสียบที่มิกเซอร์เพื่อจะไปออกลำโพงใหญ่ครับ ขอบคุณน้องฟิล์มนะครับ ขอบคุณครับ